เราโดยทั่วๆไปนะครับ เราสามารถนำสมาธิเนี่ยนะครับในเบื้องต้นมาทำให้สุขภาพเราแข็งแรงหรือว่าป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำได้ไหมครับ
เชื่อไหมว่าได้ทุกคนโดยไม่จำเป็นจะต้องได้สมาธิมากเท่าป้าใส
ครับ
สำคัญคือคุณแตะกลางเป็นแค่นั้น
ครับ
แค่นั้นเพราะว่าคนที่ช่วยตัวเราเนี่ยไม่ใช่เรา คือกำลังที่ส่งมาจากพระนิพพาน
ตาขยายความตรงนี้นิดหนึ่งครับ
คือ กำลังของเราเนี่ยบุญเราน้อยเราจะช่วยเราให้อยู่ตลอดนั่นเป็นไปไม่ได้ต้องอาศัยบุญจากผู้มีกำลังมากกว่าคือครูบาอาจารย์ของเราพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อธรรมะและไกลไปกว่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ทำอย่างไรคำตอบคือทำอย่างไรจึงจะให้เราติดต่อกับเจ้าของพลังอันนี้ได้
ครับ
หนทางเดียวก็คือรู้จักกลางตัวแค่นั้น ไม่จำเป็นว่าต้องได้ธรรมกายไม่จำเป็นต้องเคยเรียนวิชาอะไรมาไม่จำเป็น ทุกคนแค่เพียงรู้จักศูนย์กลางกายเท่านั้นแล้วฝึกให้คุ้นกับศูนย์กลางกายแค่นั้นเอาตัวรอดได้เพราะว่าจุดตรงกลางตัวเนี่ยเป็นจุดที่แพทย์เขาเรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัติของร่างกายใครก็ตามควบคุมระบบอัตโนมัติของร่างกายได้คนนั้นเนี่ย
ครับ
survive ได้มีโอกาสมากกว่า เพราะฉะนั้นทุกคนเลยนะคะแค่เพียงรู้จักกลางเท่านั้นแล้วก็คุ้นเคยกับกลางเท่านั้นนึกถึงกลางได้บ่อยๆเท่านั้นเอาชนะทุกอย่างได้
อืม ครับ